ใครว่าอนิเมะจะมีแต่เรื่องราวสดใสชวนหัวใจนุ่มฟู ใครว่าอนิเมะเป็นสื่อการ์ตูนที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยขนาดนั้น นอกจากจะมีอนิเมะแนวโรแมนติก แอคชั่นผจญภัยสุดฮิตที่ครองใจคนดูมาอย่างยาวนานแล้ว อนิเมะเฉพาะกลุ่มอีกแนวที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน ก็คืออนิเมะสาย dark เลือดสาดนั่นเอง เหมาะสำหรับคนดูสายจริงจัง เลือดเป็นเลือด ตายเป็นตาย คลิปนี้ผ่าโลกอนิเมะจะพาเพื่อนๆไปส่อง สิบ อนิเมะสายโหดเลือดสาดที่ใครสายโหดต้องชอบอย่างแน่นอน แต่เราขอยืนกรานตรงนี้เลยนะครับว่าพวกเราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับ จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่สิบ Blood Sea เรื่องราวของคิซารากิ สายะ เด็กสาวมัธยมปลายที่ต้องออกมาต่อสู้กับปีศาจในตอนกลางคืน พร้อมกับดาบโกชินโต ดาบที่สืบทอดมาจากคุณแม่ที่เสียชีวิตไป เด็กสาวธรรมดาคนนี้ต้องแบกรับชะตากรรมและการต่อสู้ที่เลี่ยงไม่ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เธอจะสามารถปกป้องคนที่เธอรักได้หรือไม่ คงต้องหามารับชมกันครับ ถ้าจะให้พูดถึงความโหดของเรื่องนี้ก็ถือว่าโหดเอามากๆเลยในฉากต่อสู้ ฉากที่พวกปีศาจออกมาแสดงพลังเนี่ยก็น่ากลัวมากๆไม่แพ้กัน อันดับที่เก้า Terra Formars อนิเมะแนวไซไฟสุดโหดกับโจทย์ที่ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าหากแมลงสาบได้ไปเติบโตที่ดาวอังคาร และพวกมันกลับกลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตราย อยากจะรับมือ จึงเกิดการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และแมลงสาบดาวอังคารขึ้น การฆ่าการตายแบบตัวแตกไส้ทะลัก ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยครับ แต่นอกจากจะมีฉากดิบๆมา service แล้วเนี่ย ฉากแอคชั่นและเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ก็ดีไม่น้อยเลยนะครับ อย่าลืมหามาดูกันนะครับสำหรับ Terra Formars อันดับที่แปด Parasite ปรสิตเดรัจฉาน อนิเมะที่เคยสร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลก เป็นหนึ่งในอนิเมะที่ทำให้แนวเลือดสาดเนี่ยเข้าถึงคนดูได้ง่ายขึ้น เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่าปรสิต ที่พวกมันเริ่มคุกคามความเป็นอยู่ของมนุษย์ มันจะเข้าไปยึดร่างกายของคนและครอบครองร่างนั้นเพื่อกลืนกิน พระเอกของเรื่องอย่างชินิจิก็ดันไปโดนปรสิตเข้ามาในตัว แต่โชคยังดีครับที่สามารถห้ามไว้ทัน ส่งผลให้เชื้อเนี่ยค้างอยู่ที่แขนของเขา และเขาเนี่ยก็ไม่โดนกิน เขาจึงต้องใช้ชีวิตร่วมกับสิ่งมีชีวิตอีกตัวในร่างกายของตน ทั้งสองเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเกิดการต่อสู้มากมายเพื่อเอาชีวิตรอด ด้านความโหดเนี่ยความจริงมันก็โหดแหละ ฉากเลือดแบบโพงพางเนี่ยอาจจะไม่ชัดเท่าเรื่องอื่นๆ แต่ถ้ามองเรื่องเนื้อเรื่องนะครับ ปรสิตเดรัจฉาน ผมเนี่ยแนะนำเลยจริงๆ อันดับที่ เจ็ด Genocyber นี่ไม่ใช่อนิเมะซีรีส์นะครับ Genocyber เนี่ยคืออนิเมะที่ทำเป็น โอ วี เอ แยกออกมา หนึ่งในเหตุผลที่ต้องสร้างแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าเนื้อหาของ Genocyber เนี่ยมีเนื้อหาที่โหดมากๆ ไม่มีการเซ็นเซอร์ เลือดสาดกันกระจุยเลยครับ แม้จะเก่าไปหน่อย แต่ก็เก่าแค่งานภาพอะนะ งานเนื้อหายังสนุกเหมือนเดิมเลยครับ ว่าด้วยเรื่องราวของการสร้างอาวุธ Genocyber สุดยอดอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในสงคราม โดย Genocyber เนี่ยก็ถูกควบคุมโดยสองพี่น้องที่มีพลังพิเศษครับ ภายในเรื่องเนี่ยก็จะมีการต่อสู้แบบดิบเถื่อนมากมาย ฉากโหดๆเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะครับในเรื่องนี้ดูแล้วไม่อยากจะเชื่อว่านี่คืออนิเมะญี่ปุ่นที่เด็กๆเขาดูกันนะ อันดับที่ หก Hellsing Ultimate อนิเมะสายโหดอีกเรื่องครับที่หลายคนเนี่ยไม่รู้จักแต่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะครับ เพราะ Hellrising Ultimate เป็นอนิเมะสายโหดที่ต้องหามาดูให้ได้ เพราะอนิเมะเรื่องนี้นะครับเป็นแบบ โอ วี เอ อีกแล้ว เหมือนกับอันดับที่ เจ็ด เลยครับ ว่าด้วยเรื่องราวของแวมไพร์อมตะอนุกาศ ขององค์กร The Hellsing ที่ต้องออกตามล่าพวกปีศาจนอกรีต รับประกันความกระเซ็นของเลือดเอาให้เต็มจอไปเลยครับ ฉากแอคชั่นของเรื่องนี้เนี่ยโหดสะใจจริงๆ อย่าลืมหามาดูกันนะครับสำหรับคนที่มีโอกาสดูเนาะ Hellsing Ultimate อันดับที่ ห้า กันสึอนิเมะแนวไซไฟสุดดิบพร้อมกับคอนเซปต์กับการหยิบเอาคนที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับมามีชีวิตใหม่ และเอาไปสู้กับภูตผีวิญญาณและปีศาจผ่านการควบคุมสื่อสารของกันสึลูกบอลสุดไฮเทคจากต่างดาวแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่โลกเนี่ยมีภูตและพระเจ้าคอยคุ้มครองการลุกรานอยู่ เพื่อกระจัดเสี้ยนหนามและเข้ายึดครองโลกโดยง่ายๆนะครับ พวกเขาจึงต้องใช้คนที่ตายไปเป็นมนุษย์เหล่านั้น และจัดการให้หมด อันดับที่สี่ ลิทบัตดาวเหนือ อนิเมะแห่งลูกผู้ชายซัดกันแบบหัวระเบิดตัวแตกไส้ทะลักเลือดกระจายกันเลยทีเดียวเชียว แม้จะเก่าไปหน่อย แต่นี่ก็เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นที่ดุเดือดมากจริงๆว่าด้วยเรื่องราวของโลกที่ล่มสลายหลังสงครามโลกครั้งที่สาม เคนชิโร่ ผู้สืบทอดวิชาหมัดอุดรเทวะ ที่ต้องออกเดินทางไปตามหายูเรีย คนรักของเขา จนต้องมาพบกับศัตรูที่น่ากลัวอย่างราโอ ผู้ที่เป็นผู้สืบทอดวิชาหมัดอุดรเทวะเช่นเดียวกัน ภายในเรื่องเนี่ยก็จะมีการต่อสู้และการผจญภัยสุดเข้มข้นครับ เด็กๆคนไหนยังไม่เคยดู คนไหนพร้อมที่จะเสพอนิเมะแนวนี้แล้วสายดิบเถื่อนแบบนี้ไม่ควรพลาดครับ อย่าลืมหามาดูกันนะครับสำหรับฤทธิ์หมัดดาวเหนือ อันดับที่สาม โตเกียวกู อนิเมะครองใจคนดูอีกเรื่องที่สร้างฉากต่อสู้เลือดสาดได้ดีพอสมควร แต่มันไม่ได้มีดีแค่นั้นครับ ความน่าสนใจของอนิเมะเรื่องนี้โตเกียวกูก็มีไม่แพ้เรื่องอื่นๆเหมือนกัน ไม่งั้นคงไม่มาติดอยู่ในอันดับที่สาม ว่าด้วยเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นในยุคที่ถูกยึดครองโดยกรู อสุรกายกินคนที่แฝงอยู่ในร่างมนุษย์ และใช้ชีวิตเหมือนกับคนอย่างเงียบๆ และคอยล่ามนุษย์ธรรมดาเป็นอาหารในยามวิกาลคานิกิเคนเด็กหนุ่มธรรมดาที่เกือบโดนกรูกิน และดันไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกมัน คานิกิไม่ใช่กูอย่างเต็มตัว เขายังมีความเป็นคนหลงเหลืออยู่ในพลังของกูที่เขามี จึงเกิดการต่อสู้มากมายเพื่อเอาชีวิตรอดจากอสูรกายเขมือบคน โตเกียวกู เรื่องนี้ดีมากๆอย่าลืมหามาดูกันนะครับ อันดับที่สอง มิราอิ นิกิ เรื่องราวของเด็กหนุ่มธรรมดา ยูกิ ที่ได้พบกับเทพเจ้าผู้ควบคุมกาลเวลา เดอุส เอ็กมาคินา ส่งผลให้มือถือของยูกิเนี่ยกลายเป็นบันทึกแห่งอนาคต ต่อมาเด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้พบกับกาไซยูโนะเด็กสาวอัจฉริยะ ที่ดันไปเกี่ยวโยงกับฆาตกรต่อเนื่องในเกมการเอาตัวรอด ที่เทพแห่งกาลเวลาได้สร้างขึ้นมา ยูกิและยูโนะเป็นหนึ่งใน สิบสอง คนที่ต้องเอาชีวิตรอดจากเกมนี้ไปให้ได้ แต่น่าเสียดายครับ ที่คนจะรอดไปเนี่ย มีได้แค่เพียงคนเดียว เรื่องราวเนี่ยจะจบลงอย่างไร ฉากกระเซ็นเลือดจะสะใจขนาดไหน อย่าลืมหามาดูกันนะครับสำหรับมิราอินิกิ สนุกมากจริงๆ อันดับที่หนึ่ง Another อนิเมะสายสยองสุดโหดที่เมื่อพูดถึงอนิเมะแนวนี้ขึ้นมาเนี่ย Another จะต้องผุดออกมาอย่างแน่นอนครับ โคอิจิ เด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปี ที่ได้กลับมาเรียนได้อย่างปกติ หลังจากที่ต้องพักฟื้นเพราะอาการจิตป่วย และได้พบกับเด็กสาวปริศนาคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมย์ มีผ้าคาดปิดตาที่ตาซ้าย และได้รู้ว่าเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมชั้น พยายามทำเหมือนมิซากิ ไม่มีตัวตน เพื่อแก้อาถรรพ์มรณะ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดของ Another ครับ ขอไม่ spoil แล้วกันว่าฉากโหดๆในเรื่องเนี่ยมีอะไรบ้าง ใครมีเพื่อนชอบดูอนิเมะ Another เนี่ยลองไปถามดูว่ามันโหดขนาดไหน ลองไปคุยกันดูครับ จบไปแล้วครับสำหรับ สิบ อนิเมะสายโหด มีใครเคยดูเรื่องไหนกันมาแล้วบ้างครับ ชอบกันบ้างไหมเอ่ย การจับอันดับในคลิปนี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราเท่านั้น คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็อย่าลืมเคารพความคิดเห็นของคนอื่นที่เห็นต่างกันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ผ่าโลกอนิเมะต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจผ่าโลกอนิเมะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ